JT รีวิวคลิปนี้ขอแนะนำป้อมยามสำเร็จรูปติดแอร์ผนังเก็บความเย็นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ JT วันนี้เราอยู่กันที่ index ชัยพฤกษ์ค่ะ ป้อมยามรุ่นนี้คือรุ่น JTGH08 ขนาด 1.2 คูณ 1.5 คูณ 2.4 สีขาว โครงสร้างผลิตด้วยเหล็กเคลือบสีกันสนิม ผนัง Sandwich panel แผ่นเหล็กเคลือบสังกะสี 2 ด้าน ประกบกับไส้ชนวนกันความร้อนทำให้มีคุณสมบัติกันความร้อน กักเก็บความเย็นได้ดี กระจกเขียวเป็นกระจกตัดแสงสว่างส่องผ่านได้มากถึง 75% แต่กลับให้ความร้อนผ่านได้แค่ 49% เท่านั้น จึงช่วยให้ได้ทั้งความเย็นและความสว่างปลอดโปร่งไปพร้อมกัน ภายในมีเคาน์เตอร์สำหรับวางสิ่งของ และแอร์ค่ะ ซึ่งแอร์ในป้อมมีขนาด 5,000 BTU ทีนี้ก็ช่วยคลายความร้อนให้กับพี่ๆรปภ.ได้แล้ว และที่นี่ก็ติดตั้งระบบคิดเงินอัตโนมัติสำหรับลานจอดรถกับ JT อีกด้วย เราจึงออกแบบป้อมเพื่อให้รองรับกับระบบคิดเงิน และให้พนักงานสามารถสั่งเปิดไม้กั้นได้จากภายในป้อมยาม และดีไซน์สามารถออกแบบให้ได้ตามลักษณะการใช้งาน เพื่อให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าสำหรับท่านใดที่สนใจป้อมยามสำเร็จรูป สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ